แต่วันนี้อิ่มอกอิ่มใจเหลือเกิน อิ่มอกใจอย่างที่สุด ยิ่งกว่าที่ฟังมาแล้ว คือสิ่งที่ทำให้เกิดความอิ่มอกอิ่มใจนั้น ได้ฟังคำสัจจาธิษฐานของหลายท่าน บอกว่า จะเลิกดื่มสุราตลอดชีวิต แม่ อันนี้มันมันมันซึ้งมาก จะเลิกสูบบุหรี่ตลอดชีวิต จะเลิกทานหมากตลอดชีวิต แม้ผู้ยิ่ง จะรักษาศีลห้าตลอดชีวิต แม่อันนี้ซาบซึ้ง และบางท่านแถมยังยังไม่พออีก จะไม่เล่นการพนันทุกชนิดตลอดชีวิตก็มี โอ้โหซึ้งจริงๆอันนี้ซึ้งเหลือประมาณ น่าอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง น่าอิ่มใจเหลือเกิน ดีแล้วพวกเราเป็นลูกพระพุทธเจ้า พวกเราก็น่าจะคำนึงถึงผู้พระบิดาของเรา พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้หมดจดจากกิเลส เรามองแล้ว เราเข้ามาถวายตัวของเราเนี่ย เป็นลูกของพระองค์ท่าน ความความประพฤตินั้นๆมันก็น่าจะคู่ควรซะบ้าง จึงจะเหมาะสมกับความเป็นลูกเป็นพ่อกัน อันนี้ เท่าที่ฟังมานี้ควรเหลือเกินสมควรอย่างยิ่ง ที่จะเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ สร้างความดีมามาก ถึงสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัปไม่ใช่น้อยเหมือนกัน รวดเร็วที่สุดแต่ก็นาน นานพอสมควร ความดีทั้งหลายของพระองค์นั้น เรียกว่าพระบารมี พระบารมีของพระองค์นั้นพระองค์สร้างได้ถึงสามสิบทัศ แต่ว่าต้นตอของเขาก็มีสิบทัศนั่นแหละ แต่ส่วนที่ยิ่ง และปานกลางและหย่อน มันแยกออกเป็นสาม อย่างละสามละสามสิบหมวดก็เป็นสามสิบ พระพุทธเจ้าพระองค์สร้างบารมีเต็มบริบูรณ์ พระบารมีนี้เป็นสิ่งประเสริฐเลิศหาที่จะประมาณไม่ได้ แล้วน้องนึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้พระบิดาของเรา ถ้าไม่มีพระบารมีแล้วความตรัสรู้ย่อมไม่มี พระบารมีเป็นหลักยืน พระบารมีเป็นสิ่งกระตุ้นความรู้สึก ทั้งด้านระบบประสาทสมองและจิตใจ ถ้าไม่มีพระบารมีอันนั้นแล้ว สิทธัตถกุมาร หรือสัพพัญญูพุทธะ ย่อมไม่มีทางเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ได้ เพราะ ไม่มีพระบารมีเป็นสิ่งกระตุ้น โลกนี้ ถ้าไม่มีบารมีเป็นสิ่งช่วย ก็ย่อมจะเห็นว่าโลกนี้น่าอยู่น่าอาศัย มีแต่ความสุขความเพลิดเพลิน หลงไหลเคลิ้มในความเป็นอยู่ในโลก แต่สำหรับผู้มีบารมี หรือมีพระบารมีอันเต็มเปี่ยมบริบูรณ์อย่างพระพุทธเจ้าแล้วนั้น ย่อมมองเห็นได้ชัดเจนคือโลกนี้ วุ่นวาย โลกนี้ ไม่มีสิ่งใดเป็นสิ่งแน่นอน มองถึงความเป็นอยู่ในโลกนี้แล้ว ไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่พึงพอใจ ล้วนแต่เกิดมาเพื่อเผชิญความทุกข์ทั้งกายและใจทั้งนั้น มองเห็นโลกนี้ไม่น่าอยู่ไม่น่าอาศัยน่าเบื่อน่าหน่าย และยิ่งมองถึงความเกิดของตัวเอง ที่เกิดมานั้นยืดยาวนัก และมองดูแต่ละภพชาติเกิดมาแล้วก็ตายเกิดมาแล้วก็ตาย การตายก็ไม่เหมือนกัน การตายแตกต่างกัน และตายในระหว่างที่กำลังรักกำลังหวงแหน และกำลังมีความจำเป็น สารพัดทุกอย่างซึ่งไม่ควรจะจากในระหว่างนั้นก็เป็นไป ยิ่งมองเห็นชาติเบื้องหลังได้ยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความเบื่อหน่ายมากขึ้น อันนี้หมายถึงผู้มีบารมี เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีพระบารมีอันเปี่ยมบริบูรณ์ จึงสามารถทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นสัพพัญญูพุทธะได้ พวกเราผู้เป็นลูกชายลูกหญิงของพระองค์นั้น หากในเมื่อพวกเราต้องการ ที่จะดำเนินตัวของตัวเองให้เป็นไปตามร่องรอยของพระพุทธเจ้าผู้พระบิดา เราก็ควรสร้างบารมีความดีอย่างปัจจุบันนี้เราก็สร้างบารมี บารมีสิบอย่างคืออะไรเราก็ท่องกันอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน ก็ได้แก่การให้ทานเนี่ยเป็นหลักยืน เป็นหลักสำคัญที่สุดคือให้ทานเป็นองค์ต้นเลยทีเดียวจึงเรียกว่าทานบารมี ส่วนให้ทานนั้นพวกเรารู้แล้วไม่ต้องอธิบายละ กระจ่างและเข้าใจดีเรียกว่าการให้ทานนะ แล้วก็การรักษาศีล ก็เป็นหลักสำคัญ ถ้าไม่มีศีล มีแต่การเบียดเบียนกัน มีแต่การฆ่าฟันกัน มีแต่การลักขโมยกันมีแต่การสารพัดทุกอย่าง อันที่เราจะประกอบ ก็ย่อมก่อให้โลกนี้สับสนวุ่นวาย ก่อให้คนทั้งหลายเกิดทุกข์ทั้งตัวเองด้วย แต่ในเมื่อมีศีลสังคมก็มีความสุข เพราะนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องรักศีล เออ แล้วก็ต่อมาข้อที่สาม ก็ได้แก่การบวช บวชเป็นพระภิกษุบ้าง บวชเป็นสามเณรบ้าง บวชเป็นเถรพระขาวบ้าง บวชเป็นแม่ชีบ้าง และบวชเป็นชีพราหมณ์ครึ่งท่อนบ้าง หรือผู้มารักษาโบสถศีลวันนี้ก็คือบวชใจ เป็นการบวช รักษาอพรหมจรรย์ ผู้เป็นผู้ปราศจากการครองเรือนและคู่ของ วันหนึ่งก็คือหนึ่งอันนี้ก็คือบวช การบวชอันนี้ก็คือเป็นบารมีอีกอันหนึ่งอันนี้เราก็เข้าใจอยู่แล้ว แล้วก็ต่อมาก็มีปัญญา คำว่าปัญญานั้น เพื่อจะติดตรองพิจารณาถึงการแสดงออกว่า จะเป็นไปเพื่อผลดีหรือผลเสีย จะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ เราต้องไตร่ตรองพิจารณาดูความประพฤติหรือการแสดงออกนั้นนั้น ถ้าสิ่งใด เป็นไปเพื่อผลเสีย ก่อความมัวหมองให้เกิดขึ้นเราก็หักห้าม อันนี้เป็นหลักปัญญาสำหรับตัวเองและการช่วยเหลือผู้อื่นนั้น สุดแท้แต่เราจะมีปัญญา เช่นบุคคลผู้ประมาทในสมบัติของตัวเองก็ดีประมาทในชีวิตตัวเองก็ดี เราจะมีวิธีที่จะสอนได้ยังไงบ้างสุดแล้วแต่เรา อันนี้เรียกว่าปัญญา นอกจากนั้นก็มีวิริยะคือความภาคเพียร เพียรละบาปเพียรบำเพ็ญบุญ พยายามละบาปที่มีอยู่ให้หมดไป บาปที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเพียรป้องกันไว้ บุญกุศลเพียรพยายามประกอบขึ้นมา สิ่งใดที่มีอยู่เพียรพยายามรักษา สิ่งใดที่ยังไม่เกิดไม่เป็นเพียรพยายามหามาและทำมาให้เกิดให้เป็นขึ้น อันนี้เรียกว่าความเพียร ต่อไปก็มีขันติ คือความอดทนต่อร้อนหนาวหิวโหย ทุกขเวทนาเนื่องจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ตลอดเขาดูถูกดูหมิ่นข่มเหง สารพัดทุกอย่างแล้วแต่ผู้มีกิเลส จะเอามาฟาดฟันทับถม กดดันให้พวกเราได้รับความเดือดร้อนอดทนต่อสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ไม่แสดงกิริยาออกมาปะทะในรูปของกิเลส อันนี้เรียกว่าขันติ อืม แล้วข้อต่อไปอันนี้เป็นวิริยะ ขะ สะสะ อธิษฐาน สัจจะบารมีสัจจะบารมีอย่างพวกเราตั้งอธิษฐานขึ้นวันนี้ เราก็ต้องปฏิบัติไปตามที่เราตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้นเรียกว่าสัจจะคือสะแล้วก็อธิษฐานบารมีวันนี้ เราได้ฟังคำอธิษฐานของตัวเองแล้วนี่เราก็อธิษฐาน วันนี้จะเอาอะไรวันนั้นจะเอาอะไรอธิษฐานเอาอืมแล้วต่อจากนั้นไปก็เมตตา อันนี้คงไม่ต้องบอกแล้วมั้งเมตตาเนี่ย ความเอื้ออารีความสงเคราะห์ผู้อื่นความสงสารผู้อื่น ความเห็นอกเขาอกเรานะ ต่อไปก็อุเบกขา หากในเมื่อสิ่งใดเราแก้ไขไม่ได้เราไม่เป็นทุกข์วางเฉย อันนี้บารมีสิบทัศอย่างเราเคยท่องเสมอว่า ทาสิเนปะวิคสะเมอุทาเคยทานสิแล้วก็ศีลเนการบวชก็เนคขมะเออ ปะคือปัญญาวิวิริยะขะคือขันติ สะ คือสัจจะอะคืออธิษฐานอุคืออุเบกขาจึงเรียกว่าทาสิเนปวิกสะเมอุ ในเมื่อเราสามารถสร้างบารมีอันนี้ได้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ก็ย่อมสามารถที่จะเป็นไปเพื่อความกตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้ แต่ตามพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ผู้มีบารมีเต็ม ย่อมสามารถเข้าไปตรัสรู้ตามได้นั้นเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่สายของใครของเราซะอีกด้วย เราได้เกี่ยวข้องกับพระองค์ไหม เช่นดุจนายพระพุทธเจ้าสัพพัญญูพุทธะพระสมณโคดมนี้ เราก็คงจะติดตามดูประวัติของพระองค์ท่าน การโปรดปรานแต่ละท่านนั้น พระองค์จะมองเฉพาะผู้สร้างบารมีร่วมพระองค์ ทำไมพระองค์ถึงไม่ช่วยเหลือ ผู้อื่นซึ่งมีบารมีพอสมควรแล้ว แต่เป็นสายของผู้อื่น อันนี้ผิดวิสัยที่จะทำได้ เพราะเป็นไปได้คือสายของใครของเรา อันนี้ก็เป็นหลักยืนอยู่อันหนึ่ง แต่สำหรับ ผู้ที่พระพุทธเจ้าโปรดปรานนั้น ไม่ได้สำเร็จมรรคผลชั้นสูงด้วยกันทั้งหมด เพราะบารมีนั้น ไม่เหมือนกัน ผู้ที่มีบารมีอันต่ำที่สุดพระองค์สอนให้มีศรัทธา ให้ถึงสรณคม ผู้มีบารมีสูงขึ้นมาพระองค์พยายามหาวิธีสอน ให้สำเร็จเป็นโสดาบันบุคคลขึ้นมา เป็นพระอริยเจ้าชั้นต้น ถ้าผู้มีบารมีสูงขึ้นมาอีกพระองค์ก็พยายามหาอุบายวิธีสอน ให้สำเร็จพระสกิทาคา เป็นอันดับต่อมา ถ้าผู้บารมีสูงขึ้นมาอีกก็ต้องสอนให้เป็นพระอนาคา ผู้มีบารมีสูงส่งคู่ควรแก่ความเป็นพระอริยเจ้าชั้นสูง พระองค์ก็สอนให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อรหันต์ได้ เพราะนั้นผู้ที่สร้างบารมีตามพระพุทธเจ้ามานั้น ในเมื่อพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นั้น ท่านผู้นั้น ก็ไม่มีทางตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้หากในเมื่อบารมียังต่ำแต่ว่าท่านผู้นั้นมีคติอันแน่นอน เช่น ผู้ที่เป็นโสดา หรือสกิทาคาอนาคาไม่ต้องห่วง คือท่านผู้นี้ มีความเกิดแน่นอนว่าจะต้องมีอยู่เท่านั้นชาติเท่านี้ชาติ อันนี้แน่นอนที่สุดสิบห้าชาติบ้างเจ็ดชาติบ้างอาจจะเป็นชาติเดียวอะไรเหล่านี้เป็นต้น อันนี้สุดแล้วแต่ เพราะนั้นบารมีเป็นหลักยืนสำคัญที่สุด บัดนี้พวกเราได้มาอธิษฐานสิ่งที่เป็นบารมี อย่างที่ได้ยินได้ฟังนี้น่าปลาบปลื้มใจที่สุด น่าดีใจที่สุด คู่ควรและก็ความเป็นลูกพระตถาคตเจ้าขอให้ตั้งอกตั้งใจ และในกลุ่มของพวกเราที่บำเพ็ญร่วมกันอยู่ ประพฤติความดีร่วมกันอยู่ โอกาสที่เราจะจากกันมันยาก เพราะนั้นสิ่งใดที่มีเวรต่อกันนั้นสิ่งนั้นให้งดเสีย ให้พยายามผูกมิตร พยายามเอาความดีเป็นสิ่งผูกพันเรียกว่าสื่อสัมพันธ์ทางจิต อย่าเอาความมีเวรต่อกัน มาเป็นสื่อสัมพันธ์เพราะพวกเราเนี่ยจากกันยาก จะต้องเวียนว่ายตายเกิดรวมกันเพราะสร้างความดีร่วมกัน ความมีเวรทั้งหลายเหล่านั้นที่ก่อเอาไว้ย่อมไม่ระงับ เราต้องพยายามหาวิธีอย่าให้มีเวรเกี่ยวข้อง ขอให้มีแต่ความดีเป็นสิ่งเกี่ยวข้อง เรียกว่าความดีเป็นสื่อสัมพันธ์ การเกี่ยวข้องกันแต่ละภพแต่ละชาตินั้น จะไม่มีมลทินในทางใจแสดงออกเพราะนั้นขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายตั้งอกตั้งใจกัน เพราะพวกเราเป็นสายเดียวกันคณะเดียวกันประพฤติธรรมร่วมกัน ยากที่จะแกะออกจากกันได้ ยากที่สุด ไม่มีโอกาสที่แกะออกจากกันได้ เกิดชาติใดภพใดชั้นใดก็ดีเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า พระองค์มีสาวกสาวิกาเท่าไหร่ การเวียนว่ายของพระองค์นั้นมักจะเวียนไปบรรจบกัน และได้สร้างบารมีร่วมกัน อยู่แทบทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งเรามามองดู ยะโสธราแต่ละชาติไล่ลงมาดูสิ ตามติดกันอยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งประหลาดที่สุด จนที่สุดก็ได้สำเร็จมรรคผลด้วยกัน อันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นพวกเราผู้สร้างบารมีความดีนี้ให้ระมัดระวังสิ่งที่มีเวรอย่าให้ปรากฏออกมา ถ้าปรากฏออกมาแล้วเนี่ย จะก่อให้มีเวรอันนั้นเกี่ยวข้องต่อไป ในเมื่อไปเกิดพบปะกันแล้วการสร้างความดีนั้นย่อมไม่สะดวก เพราะการมีเวรต่อกันมีอยู่ย่อมแสดงความมีเวรขึ้นมา ย่อมทำให้สะดวกในการสร้างความดีนั้น เพราะนั้นพวกเราขออย่าได้มีเวรต่อกัน อย่างที่สวดกันนั่นแหละ ขอให้ตั้งอกตั้งใจกันก็แล้วกัน อันนี้นะนะวันนี้ ก็เล่าอะไรสู่ฟังเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเป็นการชมเชยในการตั้งสัจจะอธิษฐานเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ ฟังแล้วรู้สึกว่า ตกใจและดีใจจนขนตั้ง คำว่าตกใจคืออะไรว่าโอ้โหเอากันถึงขนาดนี้หรือเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยเถอะหรืออันเนี้ยน่าฟังจริงๆฟังแล้วที่แรกตกใจแล้วกลับมาดีใจอย่างที่สุด ว่าลูกศิษย์เราทำได้แน่ อันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ยขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเถอะตั้งใจให้ดีแล้วพวกเราเนี่ยจะต้องประสบในสิ่งที่พวกเราปรารถนาในวันข้างหน้าแน่นอน วันนี้เราสู่ฟังแค่นี้ก็ขอยุติแค่นี้ก็แล้วกันเออเอาดีแล้ว ให้ระงับจิตใจตัวเองนี่แหละการภาวนา ไม่รู้จักระงับจิตใจตัวเอง ไม่เอากำลังตัปธรรมที่สร้างมาทั้งหมด เข้ามารวมที่จิตใจมามองที่จิตใจ หักห้ามจิตใจหากในเมื่อกิเลสสนับสนุนเราควรห้ามไม่เขาแสดงออกเด็ดขาดอันนี้เป็นอย่างนั้นเห็นไหมบางท่านบางคนอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า จะไม่แสดงความโกรธออก ทางกายและวาจา ถึงแม้จะมีอยู่ในใจคือปฏิฆะ กระทบอยู่ แต่ไม่แสดงออกภายนอกให้ปรากฏ เปรียบเหมือนกับโสดาบันบุคคล มีปฏิฆะอยู่เรื่องโทสะ มีปฏิฆะแต่ตัวโทสะคือการประทุษร้าย ทั้งวาจาและกายนั้นไม่มีระงับอยู่เพียงแค่ปฏิฆะคือกระทบ แล้วก็ไม่ดองไม่อาฆาตไม่เป็นทุกข์ จึงเรียกว่า พระอริยเจ้าชั้นต้นคือโสดา เพราะนั้นการบำเพ็ญของเรา ก็ควรที่จะต้องเอาแบบนั้น ไม่ปล่อยให้ใจของเราบัญชากายและวาจาให้แสดงออก ถ้าเราภาวนาเป็นเราจะต้องระงับ หรือคุมจิตของเรา ให้อยู่ในอำนาจของสติสัมปชัญญะหรือตปธรรม ไม่จิตของเรานี่ลุอำนาจแห่งกิเลสข่มไว้บังคับไว้ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของพระเจ้าชั้นต้นอยู่เพราะนั้นก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจกัน อันนี้วันนี้ก็เล่าสู่ฟังแค่นี้แหละนะก็ขอยุติกันแค่นี้
พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ บูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่าน ได้ดำเนินเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติ รักษาข้อวัดปฏิปทา เผยแผ่ศาสนธรรม สร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆ ได้มีพระเถราจารย์ศิษย์ สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีปฏิปทาบารมีธรรมไพศาล จรรโลงศาสนธรรม ศาสนบุคคล ศาสนสถาน ปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทย ก็คือ พระเดชพระคุณ พระวิสุทธิญาณเถระ หรือท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย ประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภูมิลำเนาเดิมท่าน เกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด